ค่ะพี่น้องคะ ค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ หมอลำเสียงวิหคนะคะ ทำการแสดงอยู่ที่บ้านกอกแก้วค่ะ ตำบลเด่นลาด อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นงานสุดท้ายของฤดูกาลปีที่ 4 พี่น้องคะ สำหรับแฟนคลับ FC ที่ไปให้การต้อนรับกับหมอลำเสียงวิหคมื้อคืนอุ่นหนาฝาคั่งค่ะ แต่พี่น้องคะ เกิดเหตุภัยธรรมชาติเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าจอทีวีน่ะพี่น้อง ยายสิทธิ์เอิ้นบ่ถืกดอก ยายสิทธิ์สิบ่ใช้คำดอก ย้านมันผิดเนาะค่ะ จอที่เป็นภาพเป็นจอทีวีอยู่หน้านั่นล่ะพี่น้อง มันได้เกิดพังลงมานะคะ แต่ก็บ่มีหยังเสียหายมากมายค่ะ แล้วพ่อจ๋าพงศกรนะคะ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์พี่น้อง หลังจากที่มีลมมีพายุค่ะ มื้อคืนมันเป็นภัยธรรมชาติของฤดูกาลนี้เนาะค่ะ แล้วพ่อจ๋าเพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์ เพิ่นบอกว่า อย่าฟ้าวเมือเด้อพี่น้อง หนองฮีร้อยเอ็ด ถึงจอพังลง เก็บแล้วผมก็จะแสดงคือเก่า รอพ่อจ๋ากับอีหล่าน้อยก่อนเด้อครับ ว่าซั่นพี่น้องคะ สำหรับบอสนกพงศกรนะคะ ได้ออกมาแสดง ออกมาบอกพี่น้องนั่นล่ะค่ะว่าให้ถ่าเพิ่นแน่ ถ่าอีหล่าแน่ เพราะว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นคืนสุดท้ายของฤดูกาลค่ะพี่น้อง แล้วคนทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แฟนคลับ FC หลายคนส่งกำลังใจให้เสียงวิหค ส่งกำลังใจให้พ่อจ๋าพงศกรค่ะ รวมไปถึงนะคะ คุณบิ๊กภูมิรินทร์ค่ะ คนที่แต่งเพลงให้น้องอาอายสกุณาพรนะคะ ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจนะครับ ว่าซั่นค่ะ แล้วบอสโจของเราค่ะ บอสโจยมนินทร์ของแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็บอกว่าปังๆเด้อ ว่าซั่นค่ะ นะคะ หลายคนค่ะ ส่งกำลังใจครับบอสค่ะ หลาย แม่ต๊อกสายไหมค่ะ บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ สู้ๆจ้า ว่าซั่น รอนิดนึงเด้อพี่น้อง กำลังเร่งแก้ไขครับ ผมรอพ่อจ๋าลูกจ๋าเด้อครับพี่น้อง ค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ เหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ แต่พี่น้องก็บ่ยอมย่อท้ออยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคนที่ฮักพ่อจ๋า คนที่ฮักหมอลำเสียงวิหคค่ะ บ่ยอมหนีค่ะ รอจนฝนเซาพี่น้อง รอจนฝนเซาตกแล้วก็ทำการแสดงต่อไปได้คือเก่าค่ะ แล้วอีหล่าน้อยของเฮานางเอกน้อย น้องอาอายสกุณาพรค่ะ สกุณาพรค่ะ สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ก็ออกไปหาพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC หน้าเวทีคือเก่าพี่น้องค่ะ แล้วน้องก็แสดงสปิริตที่บ่ว่าสิฝนตก แดดออก ฝนตก ฟ้าฮ้อง หรือว่าหนาวค่ะ น้องอาอายสกุณาพรบ่เคยย่อท้อ บ่เคยใช้คำว่าเหน็ดเหนื่อยกับอีหล่านะคะ แล้วมื้อคืนที่ผ่านมาค่ะ ได้มีแฟนคลับหลายคนค่ะ เข้าไปบอกว่า เป็นงานสุดท้ายของฤดูกาลน่ะพี่น้องของค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะนะคะ เขาไปให้กำลังใจหลายแฮงพี่น้อง อ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับ FC ที่แสดงความคิดเห็นให้หมอลำเสียงวิหคค่ะ ขอให้บอสทั้งสองเฮงๆปังๆนะคะ รักเสียงวิหคทุกคน ขอให้ทุกคนดังๆรวยๆหมอลำเสียงวิหคบอสนกพงศกร คืนนี้ขอให้มันๆปังๆนะคะ ปีหน้าเจอกันจ้า บ้านเป้าเกษตรสมบูรณ์อ๋อฤดูกาลปีที่5นี่แหละพี่น้องแต่จะบอกว่า ฤดูกาลปีที่5ห้ามพลาดพี่น้อง เพราะว่าเสียงวิหคได้รับศิลปินออดิชั่นรับศิลปินน้องใหม่เข้ามาเสริมทัพเสียงวิหค หลายคนแห้งล้วนแล้วแต่เป็นศิลปินที่มากความสามารถเพราะว่า 2-3 มื้อที่ผ่านมานะคะทางบอสทั้งสองคนเพิ่นก็ได้เปิดออดิชั่นรับสมัครหรือคัดเลือกคัดกรองนะคะคือรับสมัครน้องๆให้เขามา ออดิชั่นนะคะเขามาคัดเลือกเพื่อสิเขามาเสริมทัพหมอลำเสียงวิหคในฤดูกาลปีที่5แล้ว ได้รับน้องๆทั้ง3คนซึ่งเพิ่นได้มาตรฐานตั้งมาตรฐานไว้แล้วว่า มีที่1ที่2ที่3ค่ะแล้วน้องทั้ง3คนนะคะบ่ว่าสิเป็นน้องไก่น้องนนนี่น้องใบเตย ได้เป็นศิลปินในเสียงวิหคแล้วฤดูกาลปีที่5ห้ามพลาดค่ะเสียงวิหคคือปังขึ้นไปอีกแน่นอนค่ะแล้วความสามารถของอีหลาน้อยของเฮาน้องอาอายสกุณาพรก็ต้องทวีคูณขึ้นไปอีกแน่นอนค่ะเพราะว่าน้องอาอายเก่งขึ้นทุกวันอยู่แล้วค่ะและเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ได้รับน้องใหม่อีกผู้หนึ่ง ยายสิจำชื่อน้องได้บ่น้อบาดนี้ เป็นคนร้อยเอ็ดพี่น้อง ยายสิคือลืมชื่อเนาะบัดนี้ บ่มั่นใจว่าน้องคนนั้นชื่อหยังแต่ว่าเห็นมาถ่ายรูปกับน้องอาอายค่ะเป็นคนร้อยเอ็ดคือมากอะพี่น้องสำหรับฤดูกาลปีที่5นะคะศิลปินที่เข้ามาสังกัดในวงเสียงวิหคมากหน้าหลายตา ถ้าเบิ่งโลดค่ะการลงทุนบ่ต้องห่วงบอสทั้งสองคนมีหยังอีกมากมายที่จะเอาไปจำค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงทุกปีก่อนเปิดฤดูกาลบอสนกบอสนุปีนกระเป๋าทุกงานเพราะอะไรเพราะ ผลงานที่จะออกมาสู่สายหูสายตาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นย่อมลงทุนย่อมควักกระเป๋าค่ะสำหรับบอสทั้งสองคนพัฒนาการคือก้าวขึ้นทุกปีพี่น้องสำหรับเสียงวิหคค่ะปีแรกก็บ่ปานใดปีที่2ที่3ที่4ปีนี้ก็ว่ามันสุดจัดแล้วล่ะค่ะพี่น้องว่ามันคักแน่แล้วล่ะสำหรับเสียงวิหคแต่ปีที่5นี่บ่คันได้เปิดมาบ่คันได้ฮอดเปิดฤดูกาลนี่พี่น้องแต่ศิลปินที่เข้ามาอยู่ในสังกัดหรือว่าอยู่ในวงของเสียงวิหคตอนนี้คือมีแต่ฝีมือมาตรฐานอีหลีค่ะพี่น้องสำหรับฤดูกาลปีที่5นะคะแล้วพี่น้องสำหรับแฟนคลับ FC คนที่ ชื่นชอบอยู่แล้วคนที่มาให้กำลังใจ บอสนก บอสนุมาให้กำลังใจนางเอกแพรว น้องดนธนาดล แต่ที่มีอยู่แล้วก็ถือว่ามาตรฐานของเสียงวิหคคือจัดไว้สุดยอดอยู่แล้วพี่น้อง คนที่เคยร่วมงานน่ะ ที่น้องแพรวธิดา น้องดนธนาดล น้องอาอาย พ่อจ๋า ส่ำนี้ก็ถือว่าคุ้มเกินคุ้มแล้ว แล้วก็มีมาเสริมทัพใหม่อีกนี่แหละพี่น้อง ที่เพิ่นเปิดออดิชั่นใหม่ๆนี่ อีกสามคนสี่คนพี่น้อง แล้วมันสิเซอร์ไพรส์ส่ำใดนะคะ รอติดตามฤดูกาลปีที่ 5 ของเสียงวิหคค่ะ แล้วยายสิทธิ์จะบอกว่า นับจากมื้อนี้นะคะ ถือว่าหมอลำเสียงวิหคคือหมดแล้วสำหรับฤดูกาลปีที่ 4 นะคะ ถ้าผู้ใดคิดฮอดบัดนี้พี่น้อง ผู้ใดคิดฮอดคิดถึง วันที่ 16 พี่น้อง ยายสิทธิ์ลืมบอก วันที่ 16 มื้ออื่น มื้อนี้บอก
แม่น
พี่น้อง วันที่ 16 แม่นมื้อนี้ งานปิดฤดูกาลนะคะ ไปให้กำลังใจบอสนก บอสนุ ให้กำลังใจทีมงานเสียงวิหคสู่ผู้สู่คน อยู่บ้านดุง อุดรธานี เป็นงานปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหค ไปให้กำลังใจบอสบอสทั้งหมดสู่คนเลยค่ะ รวมทั้งน้องอาอาย สกุณาพรนำค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ วันที่ 16 นี้ เป็นงานปิดฤดูกาลค่ะนะคะ ผู้ใดสามารถเดินทางไปบ่ได้ก็สามารถฝากเป็นมาลัยออนไลน์ไปได้เด้อค่ะ อันนี้เพิ่นบ่ได้มาเรี่ยไรเด้ เพิ่นบ่ได้มาเว้าเด้ ยายสิทธิ์เว้าเองค่ะ สามารถส่งเป็นมาลัยออนไลน์น้ำใจไปหาศิลปินที่เฮาชื่นชอบได้ค่ะ สำหรับมื้อนี้ฝากเรื่องราวของเสียงวิหคไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พบเจอกันใหม่ในฤดูกาลปีที่ 5 พี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ